สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่รักกีตาร์ จากไม้แท้ all solid ทุกท่านนะครับ และส่วนใหญ่ไม้ที่มีคุณค่าเนี่ย ก็จะเป็นกีตาร์ที่สร้างแล้วก็ มีอายุการใช้งานพอสมควร หลายๆตัวเริ่มมีอาการของกาวเสื่อมนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ ปริตรงช่วงรอยเชื่อมของกาว หรือว่าบางตัวเนี่ยเนื่องจาก ถูก ดัดรูปทรงให้มีความโค้ง นะครับ บางทีแรงที่มันดีดกลับเนี่ย มันทำให้ไม้เริ่มลั่นและแตกตามรอยเสี้ยนไม้นะครับ ตามลายไม้ สิ่งที่ เรา กลัวก็คือว่ามันจะ ลามไปต่อหรือเปล่านะครับ อาจจะเกิดเป็นรอยร้าวที่ยาวขึ้นกว่าเดิมเมื่อเราทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้ใส่ใจเนื่องจากว่า อุณหภูมินะครับ ในแต่ละวันในแต่ละช่วงฤดูกาลเนี่ย มันทำให้ไม้มีการ หดขยายหดขยายต่อเนื่องตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นรอยปริก็จะถูก แรงดึงของ ไม้เนี่ยครับ ดึงให้มันปริมากขึ้น สิ่งที่เราทำได้โดยเบื้องต้นเราก็ซ่อมแซมเลยฮะด้วยมือของเรา ยังไม่ต้องไปถึงมือช่างนะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่าแค่รอยปริ ลั่นเนี่ย ความยาวสักคืบหนึ่งนี่ก็ ไม่เกินฝีมือของเพื่อนๆทุกคนนะครับ วิธีง่ายมากๆก็ เนี่ยครับ อย่างรอยเนี้ย ผมก็เพิ่งเพิ่งจัดการกับรอยต่อเชื่อมระหว่างสองแผ่น วิธีง่ายก็คือว่าผมใช้เข็ม เย็บกระสอบนะฮะ เย็บผ้าเนี่ยแหละฮะ แต่มันใหญ่หน่อยผมก็เลยเรียกว่าเย็บกระสอบ นะครับ แทงเข้าไปตรงร่องกลางนะครับ เนื่องจากว่า ถึงให้ไม้มันลั่นมันก็ยังมีการ เบียดตัว ค่อนข้างจะ ร่องมันจะแคบ การที่จะลงไปถึงเนื้อไม้ของกาวที่เราจะ ไปทำการซ่อมแซมเนี่ย มันจะลงไม่ถึงนะฮะ มันจะติดอยู่แค่ผิวไม้ เราก็ทำการ กด นะฮะ ด้วยปลายเข็มลงเข้าไปจนถึงเนื้อไม้ลงไปสักมิลสองมิลนะครับ และ กดอย่างเงี้ยเป็นรอยทีทีฮะ เว้นช่วงแค่มิลสองมิลมิลสองมิลยาวตลอดแนว และให้กดลงลึกประมาณมิลสองมิลเช่นกัน นะครับ หลังจากนั้น เพื่อนๆไปร้านขายยาครับ ใช้อันนี้ บอกเลยครับ กับอันนี้ ทำไมต้องใช้ถึงขนาดนี้ เนื่องจากว่า เราไม่อยากให้ กาวเนี่ย มันเป็น รอย ขยายกว้างออกไปแล้วมันทำให้เราต้องทำงาน เก็บ สีหรือว่าเก็บรอยกาวเนี่ยค่อนข้างนานนะฮะจะยากนิดหนึ่ง เราก็จะจำกัดบริเวณโดย ทากาวเฉพาะร่องนะฮะเนื่องจากปลายเข็มมันเล็ก นะครับมันก็จะทำให้แถบของกาวที่ เรา ลงไปใน ตัวกีตาร์เนี่ยมันก็จะแคบและการที่เราจะซ่อมโดยใช้กระดาษทรายขัดเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น ใช้เวลาไม่มาก แล้วก็มันก็จะไม่ไปกระทบกับ ตัวกีตาร์รวมเป็นบริเวณกว้างเราก็ทำการซ่อมแซมสีแค่บริเวณนี้ฮะแค่กระดาษทรายขัดให้เรียบ แล้วก็มีการ ทาเชลแลกแล้วก็ลงแลกเกอร์ตามมาซึ่งถ้ามีโอกาสผมก็จะทำคลิปของการลงเชลแลกแล้วก็ การเคลือบแลกเกอร์มาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับเอาโอเคครับ สมมุติว่าไม้มันลั่น เอาเลยครับผมทำให้ดูต่อนะครับ เพื่อนๆก็จิกปลายเข็มลงไป ตรงตำแหน่งที่เป็นรอย รอยลั่นนะฮะ กดลงไปแรงๆนิดนึงฮะให้ลงเนื้อประมาณสองมิล แล้วก็กดอย่างเงี้ยครับ เว้นระยะนิดเดียวแล้วก็กดต่ออย่างเงี้ยครับเว้นระยะนิดนึง เว้นนิดนึง พอ ไม่มั่นใจว่ามันตรงร่องหรือไม่ฮะพยายามใช้แว่นขยายช่วยส่องนะฮะ ถ้าตรงร่องมันจะทำให้กาวแทรกซึมเข้าไปในไม้ได้ ได้แล้วก็ช่วยประสานให้ ไม้เนี่ยมันแข็งแรง กาวที่ใช้ ก็ถูกๆครับ ยี่สิบกว่าบาท ห้าสิบบาทไม่เต็มเต็มที่ฮะไม่เกินนี้ก็คือกาวร้อน ทำไมถึงต้องใช้กาวร้อนเพราะว่ากาวร้อนเนี่ย ค่อนข้างจะเหลวและแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไม้ได้ดี แต่เราก็ต้องใช้เข็มเนี่ยฮะเป็นตัวช่วยสร้าง ช่องทางให้ กาวมันแทรกเข้าไปในเนื้อไม้ ลองดูครับ นะฮะ จากนั้นแนะนำว่าให้ทิ้งไว้ให้แห้งสักครึ่งวัน และใช้กระดาษทรายสักเบอร์หกร้อยครับ ตัดให้แถบเล็กเลยฮะ แล้วก็ ขัดขัดออกไปนะครับเราไม่ต้องห่วงสีข้างๆไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่า พอขัดด้วยหกร้อยขัดด้วยพันขัดด้วย สองพัน แล้วเราค่อยมา ทาเชลแลกเป็นการป้ายนะฮะและพยายาม เทียบสีว่ากีตาร์ทั้งตัวเนี่ยสีเป็นโทนไหนเราก็พยายามเลือกเชลแลกแล้วก็ผสมเชลแลกให้ได้สีใกล้เคียงแล้วค่อยๆป้ายครับค่อยๆป้าย ถ้าเป็นแค่ตรงตะเข็บกลางเนี่ยโหดีมากครับ ป้ายยังไงก็ไม่ดูน่าเกลียด <laughs> เพราะมันจะดูสมมาตร เอาครับ ถือว่าแบ่งปันกัน ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆทำแล้วได้ผลยังไงก็นะครับ เอาไปแนะนำเพื่อนคนอื่นทำด้วย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองให้กับช่างซ่อมกีตาร์ เพราะว่ากีตาร์ตัวหนึ่งนะครับ ผมเคยเอาไปไว้เนี่ย สองสาม เดือนครับ ยังไม่ได้ซ่อมเพราะคิวซ่อมเนี่ยยาวมาก แล้วคนซ่อมกันน้อย เราก็ไม่กล้าจะให้กับช่างซ่อมที่เราไม่ไว้ใจนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย พอผมซ่อมเสร็จเดี๋ยวผมก็จะทำการพ่นแลกเกอร์นะฮะ เนื่องจากผมย้อมสีไปแล้ว ส่วนตรงตะเข็บเนี่ยผมก็แค่ป้ายย้อมด้วยเชลแลกสีไม้โอ๊กแดงๆอีกนิดนึง ผมก็พ่นแลกเกอร์ทับได้แล้วฮะ อันนี้ผมแบ่งปันนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆตัวที่ผมซ่อมเนี่ยไม่เห็นรอยปริแตกหลังจากซ่อมเลยนะครับ เหมือนกีตาร์ไม่เคยมีร่องรอยการปริแตกมาก่อนเลย จึงสามารถเอาประสบการณ์การซ่อมกีตาร์เนี่ยเอามาแนะนำเพื่อนได้ โอเคครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข แล้วก็ใช้เวลาซ่อมกีตาร์ที่ตัวเองนะครับ บางทีมันก็เพลิดเพลินฮะ เริ่มทำจากง่ายๆก่อน แล้วอีกหน่อยเพื่อนๆก็จะแบบสามารถที่จะซ่อมแซมสีได้ทั้งตัว สามารถที่จะทำอะไรด้วยตัวเองได้ ในช่วงโควิดนี้ก็มีเวลาพอสมควรแบ่งเวลามาดูกีตาร์ที่เรารักได้ครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ